พอมี flicker เสร็จปุ๊บเนี่ยมีกระพงผสมแล้วเริ่มมีความเก่าขึ้นเรื่อยๆ
เก่าล้วนๆเลยครับจะขอดึงวัวหน่อยแล้วมีเอาอีกมาครับขอเลือดมาหน่อยแล้วดึงวัวจนได้มีดาว flicker ฉันไม่ได้บวกแล้วเป็นจังหวะ dead air ครับตายขาด
เทียมจะรำสวนมาแต่ว่าที่คิวเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ ไมร่าตามมาแต่เสียกองเกิดไปเรียบร้อยครับเดินขึ้นมาด้านหลังต่อไปเดินไล่ทางฝั่งของเจไดก่อน
Why you
ตามมาพยายามลำมาแล้วเกี่ยวแล้วเวล่าบอกว่ารอ
Yes, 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 yes.
แล้วได้กินเต็มเต็ม
Oh, big.
ก็ลงมาใจเลยแล้วสไนป์มา
เอ้า
You're the last one. Complete the mission.
จับแบบนี้ก็สิบไป
เรียบร้อย
ถอยมาโอ้โหแล้วช้าไปแล้วครับมินดานะครับเหลือเพียงแค่ ultimate ครับตอนนี้ครับยังไม่ได้ใช้แล้วกดดันแชนมาครับแล้ววาง ulti มาแล้วตินครับเจอเอเลสเข้าไปยิง ultimate โอ้แต่พิกาก็ร่วงเหมือนกันแต่คิมเซนที่มาถึงด้านหลังเอาเนี่ยครับเต่าเอ็กเกียวใส่ซีรุยไว้ซีรุยครับมีเลือดและมีพลังในการยิงแต่ว่าเจ็บแล้วจบตัวของเบลทามไม่ลงโอ้แต่ markky ตัวโล่อยู่ด้านขวาแล้วเอาซีลุยครับนี่เข้าไปลุยเลย
มาร์คพอแล้วมาร์ค
มาร์คสายลุยครับตอนนี้ไม่คุยให้เสียเวลา
มาร์คพอแล้วมาร์คตังแปะแล้วลูก อะไรอะ
นี่ครับมาตรงนี้และเดินมาทับ skill ใส่เฮ้ยมันแปลกๆเฮ้ยมันแปลกๆเฮ้ยแล้วเขายิงรวมไปนี่ก่อนโอ้มันดีนะเป็น Dark Slayer แล้วเขาได้มาเสร็จปุ๊บครับตรงนี้ครับเป็นก็ทำต้องอย่าให้เขาเอากลับครับนี่นี่ได้บิก้ามาจากเอเลส
Hi.
ตามเกมและดูนี่ markky กระโดดเข้าไปครับพยายามจะขยี้ฝั่งตรงข้ามและมีชุบจากตัวถึงตีมี่ markky ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับแล้วโดนเอาจบแล้วเอาจบเลยจบเลยเนี่ยอย่าไปดีรออย่าให้ถึงสิบห้าทีมันลุ้นไว้น้องเอาละ Bacon Time ขึ้นนานก่อน หนึ่งศูนย์
โอ้โหขนลุกเลยฮะ ยืนสูงรับหน้ากรรมการเป่าปีบับเป่าให้ครับตายแน่นอนครับพี่สินสิ้นใจ
จับมาย้ำเอาให้ได้
จิกจิกจิกแซกจิกแซกจิลุยโอ้ยเจอล็อกกุญแจมือเรียบร้อยครับผมนี่ไงล่ะ
พอมี flicker เสร็จปุ๊บเนี่ยมีกระพงผสมแล้วเริ่มมีความเก่าขึ้นเรื่อยๆ
เก่าล้วนๆเลยครับจะขอดึงวัวหน่อยแล้วมีเอาอีกมาครับขอเลือดมาหน่อยแล้วดึงวัวจนได้มีดาว flicker ฉันไม่ได้บวกแล้วเป็นจังหวะ dead air ครับตายขาด
โอ้โหเต้บอกเต้ยิงอยู่ครับโอ้โหเต้ยิงอยู่ตั้งนานคิมมาลาดเฉย
โอ้คือประเด็นคือมินดาแบบอยากมีชีวิตอะประเด็นด้านหลังเพื่อนไม่พร้อมช่วยเลยเนี่ยเพราะเป็ด
เอาจริงเหรอ
โอ้ยแล้วจะเอาตัวนี้อยากล่าบอสอยากรู้ว่าบอสเป็นยังไงเนี่ยบอสมาแล้วเพื่อนกำลังจะมาครับแล้วกันมาแล้วสู้นะสู้นะเฮ้ยบอกว่ามันมาดูเก๋าแปลกๆเก๋าแปลกๆแล้วโบ๊ะบะโบ๊ะบะเอามาเรียบร้อยแล้วสำหรับเมืองไมร่า
เวทหนึ่งชิ้น
สองเวลเลยครับเป็นนักกันคอ เป็นล้านเลยพี่
ตายตายไหม
โอ้โหโอ้ต้องตายแล้วแหละแต่ถามว่าเสียอะไรไปอ่ะถามว่าเสียอะไรไปอ่ะมันจะเสียทั้งทีมมันจะเสียทั้งทีมแล้วเต่าเอ็กซ์ครับมาโซ่แห่งชะตาโซ่แห่งโชคชะตาไปกันหนึ่งหนึ่งตัวโอ้โหต้องพลิกออกเลยแล้วเอาตามต่อกระซากจือลุยมาเออ เรียบร้อยมาประเคนใส่ท่านประธานนาย เสียอะไรไปเสียชีวิตโอ้โห
และตอนนี้จะเสียอะไรครับ
เสียสกอร์ผมโอ้โหเสียบ้านเรียบร้อยเรียบร้อยหมดตัวแตกครับผม
อะไร
ช่วยแล้วเอ้า
ภาพตัดครับ
โอ้ภาพตัดจริงแล้วกระชากใครมากระชากปิก้ามาตัวแตกครับโอ้ด้านหลังอีเลสยิงฟรีอยู่แล้วยังไม่จบครับ markky วิ่งไปมาแล้วไปล่าเอาสุดมาอุ้ยแล้วตีมา
シャンブル
มาตอนนั้นยังออกไปแล้วโอ้
เอ๊ะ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 
โอ้ยแล้วไอ้กลับไปมันต้องกลับไปกันโดดดังครับมันไม่มีทางเลือกแล้วมาต่อด้านล่างก็รีติงกาวติงแต่อีเลสจะไม่ตายแต่โดนเดาะก็มาสองเชือกโอ้โหเดาะแล้วเดาะอีกแต่มีฟิกเกอร์อยู่แล้วอีเลสไม่ตายในไฟดี
อ๋ออ๋อเอาเอาเอาขวาก่อน
เอาขวาก่อนนะเอาขวาก่อนซินไปไหนซิน มาดีก่อนเมื่อรักและหมับเข้าให้มาแน่แม่จ๋ากับสองต่อศูนย์ชูโอ้นี่กับ Bacon Time
สุดยอดเนี่ย
What the dog doing?
ลองหน่อยไหม
ไม่กดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรผมรับติดตัวผมไม่กดรับ markky มันมี flicker ด้วยตรงนี้เดี๋ยวเดินหนีไปอยู่แล้วเรียกกลับไปเรียบร้อยครับโอ้ยแล้วฟิกเกอร์มา แล้วจากตัวครับพี่เจยังล้างเลยก็เสียมาแล้วแต่ว่า damage รุนแรงมากจริงๆครับพีเรส
What the dog
ปุ๊บไม่ได้
จัดซี
กลับบ้านไม่รอดครับทางด้านการเอ็นซี
โอ้ยืนหน้าไปเรียบร้อยเลยครับแล้วโดนหนึ่งกระตุกจิตมาแบบนี้จะต้องเดินถอยเกียร์ทีจะรำสวนมาแต่ว่าคิวเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ ไมร่าตามมาแต่เสียกองเกิดไปเรียบร้อยครับเดินขึ้นมาด้านหลังต่อไปเดินไล่แทงฝั่งของเจไดก่อนเดินตามมาพยายามลำมาแล้วเกี่ยวแล้วลงไปเลยโอ้ส่วนเต่าเอ็กซ์สวมบอยเอ็กซินไปเรียบร้อยแล้วจากพัดยังไล่รับอยู่กล้อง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 จับหน่อยเดินมาแล้วโดนเรียกว่ารักษาหักไอ้รัวฟูซิเลมาสาดความอร่อยติดตรงนี้แล้วเรียบร้อยจากพัดล่วงลงไปหายไปถึงสี่คนเลยสำหรับไฮด้า
ไป
แล้วเต่าเอ็กยังยืนค้ำอยู่เต่าโอ้โห แล้วดูทรงแบบนี้เจไดบอกว่ากันไม่น่าไหวจริงๆเป็นเอสและ Bacon Time ขึ้นนำไปก่อนในเกมแรกหนึ่งต่อศูนย์ครับ
อุ้ยเทสอ่ะทีพีสองก่อนเทสนี่อีเลสก็มา
มาดิ
แล้วตรงกลางพีเจโดนเต่าเอ็กเคียนอยู่กับ kimsensei รอดไหมไม่รอดแล้วเป็นฟุตบอลคิมเซนเซฮะ มากับ markky ขอคีบตัวนี้ต้องออกไปก่อนสำหรับคาริซีแล้วจะเป็นเกี่ยวจักรพรรดิเกี่ยวจักรพรรดิหน่อยละการลง damage ไปแล้วตรงนี้ หันมาหาการเอ็นซีด้วยแต่ว่าได้จักรพรรดิก่อนกดออกตรงหน้าแล้วหลุมจักรยำสี่ออกไปตรงนี้คิมเซนเซไล่อยู่กระตุกมาแล้วเป็นทางหน้าของไมราได้สกอร์ไปฮะ
แต่ว่าก็เจ็บหนักอยู่เหมือนกันครับได้มังกรใหญ่ก็จริงครับแต่ก็ต้องสั่งเวอร์จักรพรรดิไปครับแล้วเลนล่างเลยเลยแม่น้ำด้วยครับ
โดนกันหูหนึ่งสองหนึ่งสองสองจีบอีเลสพยายามจะเล่นแล้วก็โดดกลับมาจากขยำที่ทางด้านการซีต้องกดอัลติหนีแล้วกดแข็งหลบเหมือนกันจุดตัดมาตรงนี้โดดข้ามกำแพงมาได้แล้วโดดตามมาหลบได้จังหวะสองมาสำหรับไมล่าแล้วตัวเองเอาโลดออกไปได้แล้วครับเป็นคิมเซนที่เก็บพีเจไปได้
ขาดอีกหน่อยนึงครับเบ่งไปไมร่าไม่ตายครับ
พยายามจะเซอร์ไพรส์ครับทางด้านของไฮร่าแล้วเกี่ยวมาทุ่มไปตรงนั้นต้องกดโอ๊ตหนีมาก่อนครับ ขวงแล้วจุดตัดยังหลบได้มากี้เกียร์คีหมดแล้วเข้าไปเล่นด้านในครับสำหรับไมล่าได้ จี เอ็น พี ไปแล้วยังขายพีเจต่อเป็นศพต่อไปมายืนเบ่งอยู่ตรงนี้แล้วเป็น double kill ของอีราน
ไหลไหนภูมิกันซีโดนตีอยู่
Hello, how are you? I am under the water.
ก็เจ็บจุดตัดแล้วอ้าวไมล่าลงตำแหน่งหรือเปล่าแบบนี้พยายามจะโดดข้ามกำแพงมายังหลบได้อีกหนึ่งจังหวะครับไมล่าแล้วขายอยู่สำหรับวิเลสพีเจก็เจ็บเหมือนกันมีคิมเซนเซพยายามเติมไปให้ด้านหลังมาแล้วครับเต่าเอ็กซ์ครับจะจูงแต่แหมเกี่ยวสายจูงไม่โดนครับแต่วิ่งปิดมา markky ก็มาแล้วมุมนี้จะเข้ามุมอร่อยหรือเปล่าอีเลสเล่นกับเอ็นซีอยู่เต่าเอ็กซ์ขายแล้วต้องมาเล่นรับตัวหลังใส่กันเอ็นซีอยู่ตรงหน้าสวนกันอยู่ตรงนี้เราเป็นสกอร์ที่อัลติเมทของอีเลสในขณะที่ข้างหน้า markky เล่นกับเต่าเอ็กซ์อยู่ได้ ที เอ็น พี ไปแล้วครับพยายามจะจับตึงไว้แล้วพีเจต้องกดโอชิวิ่งหนีไปก่อนมีไมล่าตามไปเกี่ยวข้างหลังจักรพรรดิค้ำอยู่กับเต่าเอ็กซ์เล่นกันอยู่ค้ำอยู่แล้วเทได้ไหมเทไม่ได้ครับอีเลสที่ได้สกอร์ไปเสียไปสามอ่ะ
จากการบ้านนะว่าคลิปมาเต็มมากจริงๆครับกันยังไงดีโดนจูมาก่อนตรงนี้ภูมิไม่ติดไม่เป็นไรครับแต่ว่าไมล่าโดนเข้าไปใส่ทางฝั่งของเจไดแล้วเราจะเล่นอยู่เบรกเกมเสิร์ฟมาได้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว damage มันไม่เพียงพอจริงๆครับกลายเป็นฝั่งของ Bacon Time ครับเอาชนะไปได้ในแมตช์นี้สองต่อศูนย์เกมครับ
สิบสี่ต่อห้าครับในสิบหกนาทีของเกมแล้วเป็น Bacon Time ครับที่ได้ fight ด้านล่างครับ
แบบ skill check พุ่มมันแทบจะทั้งพุ่มอ่ะ
เกี่ยวก็ยากด้านล่างมาหายเลย
อะไรวะน่ะโอ้โหมันเฮี้ยนขนาดนี้เออมาแล้วไวบิดฟิลลี่ไล่ตกแอสเอิร์เข้ามาจะไปไหนแอสเอิร์มานี่จะเกี่ยวมาเดี๋ยวเดี๋ยวเกี่ยวไปช่วยเขาหรือเปล่าแล้ววิ่งหนีก่อนเลยครับพยายามจะวิ่งแล้วเอามาจะเอาสุดแต่มันจะสุดไปหรือเปล่าสุดไปมุ้ยไม่สนใจด้านหน้ามาต่อโทนี่จะดึงจังหวะนี้ยังไงต่อครับต้องใจเย็นๆก่อนไอ้หนุ่มโอ้ย
สุดไปหน่อยลืมไปว่านกกระจิบเป็น true damage ครับ
แล้วน่าจะยิงไล่ด้วยหรือเปล่าครับ skill ไล่
เปิดตามมาดีเลล่าบอกว่ารอ
Yes, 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 yes.
แล้วได้กิมเซนเซ่
Oh, big.
ก็ลงมาใจเลยแล้วสไนด์มา
อ้าว
You're the last one. Complete the mission.
จับแบบนี้กระสิบไม่รอ
เรียบร้อยอีกสามวิสองวิตัวนี้มาก่อนซื้อเวลาไว้ก่อนใส่ตัวอีเลสไปครับจับซูมหนึ่งดอกแล้วไล่ควิดใส่ยังมีก่อเกิดอยู่แล้วด้านหลังมาแอชพลิกไปไม่เดี่ยวใส่ตัวอีเลสครับแต่แน่นอนว่าได้ก่อเกิดมายังมีเวลาอีกสิบเจ็ดวินาทีแลกอีเลสไม่ได้แต่มันไม่พอครับมันไม่พอครับ Bacon Time ตอนนี้จังหวะสวนกลับมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งในซีรีส์นี้ครับ
โอ้โห
แล้วมาต่อตรงกลางฮะเดินกดดันเลยครับผม
ต้องยอมปล่อยตรงนี้แล้วเสือไพรมาแต่ว่าเขาล้างไปได้ครับแปะระเบิดมาตรงนี้แล้วโซนหนักจากระเบิดของไบล่าไอ้เบอร์มาตรงนี้ครับระเบิดของบัวโดนจูงโดนจูงมาแล้วเรียบร้อยวันแรกครับหายเลยจังหวะจะรอทุ่มมัวแต่กดแข็งได้ก่อนอีกแล้วเดินตามมา
แล้ว
แปะหมับอีกหนึ่งทีมีตัวขนาดนี้ยังมีชีวิตรอดไม่รอดอยู่ดีครับ
โอ้สตัวจริงยับแล้ววอลเตอร์มาเกือบเกี่ยวขามาวิลลี่เบรกมาต่อจะเล่นใส่แอชเอลมากระตุกจิกมาตรงนี้แต่ยังมีลิทเลียดอยู่เลยยังรอดไปได้ครับโอ้โหหลอดแบบดำๆแล้วมาทิมต่อหนึ่งกระโบงใส่ช้างยังพอมีจังหวะเล่นอยู่มาโกสวอล์กมาไล่เวฟคลิปมาครับแต่ Bacon Time ก็ดูจะคุ้มค่าแล้วนะครับเพราะว่าจะได้ tower ด้านล่างไปด้วยนะครับ
เคลียร์ตีเรียกตีเรียกมา โทนี่โดนแปะโมงไปหนึ่งทีแล้วงัดขึ้นมาแต่อย่าลืมว่าไมล่ามีมุดหลบอยู่นะครับแล้วโทนี่โดนชุดใหญ่มาจะยืนยิงใส่ทางฝั่งของวัวเลยครับโดยโตโร่แล้วโดนทุบเอาเฮ้ยโอ้แอร์เดินไปอยู่ตรงนู้นโอ้ยมาทำอะไรที่นี่มาทำอะไรที่นี่ไอ้หนุ่มโอ้โดนทุบไปได้เลยครับ
อุ้ย damage แรงมากแล้วไมล่า โทนี่ก็เจ็บ ไม่ไหวแล้ววัว เฮ้ยเฮ้ยแอดเดิร์ดเอาเฮ้ ย ไปดูแล้วโอ้ ไอ้หนุ่ม เรียบร้อ ย
เอาพระสิบตียังได้เลยครับ
โอ้ย
โทนี่บอกขอเล่นก่อนแล้วกันแต่ว่าขากลับตรงนี้เหมือนจะตีตั๋วเที่ยวเดียวด้วยหรือเปล่าครับตีวัวตีวัวไม่ต้องกระทบคาดครับตีวัวล้วนๆครับ
เจ็บเจ็บตีวัว ตีวัว โอ้โห แล้วก็ขวาแอดเอิร์ธบอกจะไม่ไหวแล้วพี่ชายโอ้โหเจ็บเกินแล้วด้านตรงกลางยังเป็นกาดยังอยู่เลยฮะแล้วมาต่อเต่าเอ็กมาควงใส่หนึ่งดอกมาแอชเอิร์ธบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากคุกวงในแต่มันก็ต้องเข้าแล้วด้านหน้ามาครับดิดิเดอร์เลล่าครับเข้าไปเกาใส่แต่ damage มันยังไม่พอส่วนด้านล่างชาร์กมาหนึ่งหนึ่งมาหนึ่งหนึ่งกระชั้นคนญี่ปุ่นโอ้คนญี่ปุ่นบอกไม่สนใจแล้วฮะด้านหน้ามาต่อแล้วมับเข้าให้ครับผมเหลือแค่ทูเลนกับลิกเตอร์ครับ
แรง แรงอยู่
wave creep หมดแล้วจะต่อไหมยังมี wave อยู่ครับยังมีเวลาอีกประมาณสี่สิบวินาทีแล้วตรงนี้เข้ามาวิ่งใส่ก่อนแอชเอิร์ธแต่การที่คุณเข้ามาแบบนี้มันจะชีวิตสั้นเอานะครับ
ตีครับ โอ้โหไม่ไหวจริงๆครับตรงนี้เกิดไม่ทันแน่ๆครับสำหรับโทนี่คีเวฟมาเต็มครับแล้วมีคนตีบ้านอยู่ด้วยและแน่นอนว่าในเกมนี้ครับ Bacon Time ขึ้นนำไปสองต่อหนึ่งเกม
ขึ้น match point ในซีรีส์นี้ครับสำหรับทางฝั่งตัวของ Bacon Time โอ้แล้วประเด็นเลยคือ damage ของฝั่งฟูเซนก็มีแต่ตรงนี้ขอซะหน่อยขย่งเล่นมาหนึ่งทีเจอเบรกไปหนึ่งดอกแล้วขอเลือดแล้วกันอู้แล้วจะเอาชีวิตแล้วโอ้โหเม็ดสุดท้ายโฮลี่ไลท์โอ้แล้วพอสอง
ตายครับ
fighter รวยๆแบบนี้อุ้ยอุ้ย
แอดโดดใส่มาดิ
เออ
ลองสักดูแต่ว่าโดนดึงรอบนี้ดึงได้ไหมล่ะกดแข็งมาแล้วสูดแต่ว่า
สวนโอ้โห
ไม่ยอมบอสแล้วแอดจะตายเองด้วย
อุ้ยเกือบตายแล้วไหลมาเลยครับต่อย
แต่โทนี่
ขยงยิงมายังไงกดแข็งมาแล้วด้านหลังยังรอดอยู่ไหมแอชเอิร์ธเหลืออยู่นิดเดียวก็เกือบตาย
จิ้มมาไม่
สี่หมื่น
ยังมีไมร่าอยู่นะครับ
เฮ้ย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 
เดินมาแต่เต๋าไถสองรอเล่นอยู่แอชเอิร์ยังไงดีสามหมื่นมาร์กี้โผล่ตัว
ยังไงอะ ยังไงอะ โอ้ยแล้ว พัดตก โอ้
แล้วโทนี่เสียตัวของล็อกชิวไปแล้วครับ
เฮ้ย
อีเรสเองพิกเกอร์ขึ้นมาตั้งหลักกันใหม่ยังเลี้ยงอยู่
เฮ้ย สองหมื่น สองหมื่น
ええええ。
อะไรเอาเอาเอาเสียงออกกันเสียงออกกันยังไงด้านบนมาโดนใส่มาจังหวะนี้ครับสิ่งที่ตายไปคือช้างแล้วด้านหน้ามันไถเข้ามากับพลังกล้ามเนื้อโปรตีนโอ้ใส่เข้ามาเรียบร้อยก็ไปสามหน่อฮะสยองกึ๋มเอาเลยโทนี่เอายังไงอ่ะเฮ้ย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 
เอาเอา เอา เอา โอ้ อยู่ดีๆ อยู่ดีๆไม่แข่งอ้าวเรียบร้อย จ้าเอ๋ตัวเอง
เรียบร้อยโอ้ยตรงกลางยังไงอะไปนัวใส่เอาอีเลนยิงหลบทันอยู่แต่สวนเจอจะสวนมีมีมาร์คมีมาร์คคึกคักเบาะแข็งก่อนแต่หอกมาแล้วจ้า
โบะ
โอ้โหด้านหลังมายังไงต่อคลิปเวฟเข้ามาขนาดนี้เหมือนมันจะเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าทีมแรกที่ไปต่อในรอบ quarter final คือ Bacon Time
มาดูครับตอนนี้เราอยู่ในวันพุธที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะฮะโอ้ใกล้จะสิ้นปีแต่เราจะไม่สิ้นใจนะครับแล้วก็จะไม่สิ้นหวังกันแน่นอนครับอยู่กันยาวๆทั้งหมด
อืม ครับ
ห้า วันครับ ห้า วันนี้จบเสร็จปุ๊บจะมีทั้งหมด แปด ทีมตกรอบและมี แปด ทีมเข้ารอบ
แล้วก็จะมาเล่นกัน สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เพื่อหา สี่ ทีมสุดท้ายที่ดีที่สุดไปเล่นในรอบ semi and grand final นะครับ